ก่อนจะเริ่มเกมเราก็ต้องตั้งชื่อโลกใช่ไหมว่าเราจะเอาชื่อแบบไหน หัวควาย <laughs> เอาโหมด hardcore แม่งไปเลย เอาแบบถ้าตายก็คือจบเลยอะการตัดต้นไม้ด้วยมือเปล่าเป็นการออกกำลังกายที่เยี่ยมมาก มันทำให้กล้ามแขนของคุณนั้นได้รับพลังมหาศาลจากการตัดต้นไม้ด้วยมือเปล่าได้มากขึ้น เออเฮ้ยมันไหลไปนู่นแล้ว เฮ้ยปลาหมึกขอกินเนื้อหน่อย เออ เออ เรียบร้อย อันนี้หมึกของปลาหมึกใช่ไหม แล้วแล้วเนื้อมันอยู่ไหนอะเฮ้ย เจอหมู่บ้านแล้ว โอ้ รู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์อีกรอบหนึ่งพี่เวนไม่มีหาอะไรเลย นรกชัดๆเลยว่ะ เราสามารถเอาลูกบอลดินสิบลูกไปแลก emerald เพียงแค่หนึ่งเม็ดก็ยังได้ แล้วก็เอา emerald หนึ่งเม็ดเนี่ยไปแลกต่อได้กลายเป็นอิฐสิบก้อน โอ้ย ยินดีที่ได้ทำธุรกิจด้วย เฮ้ย มันมีแคมป์ไฟด้วยเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว craft แคมป์ไฟก่อน นี่ไงได้แล้วเว้ย กว่าจะได้กูก็เพิ่งรู้ว่ามันสามารถทอดเนื้อได้ด้วย อุ้ยเหี้ยดุชิบหายยังแม่งมืดแล้วว่ะ เดี๋ยวตั้งแคมป์ไฟตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอาเตียงมานอนตัววางไว้ตรงนี้แม่งเลย <laughs> อุ่นหัวกันเลยทีเดียว เดี๋ยวก็จะทำการทอดหมู เอาอีเวนี่แย่งที่นอนกูอีก โอ้ <laughs> มีการหันไปมองไฟด้วย อีเวนี่ลง ลงจากเตียงกูจะไปไหนก็ไปเลยไว้โอ้นี่กูวางแคมป์ไฟมาตั้งนานแล้วเตียงยังไม่เคยที่จะไหม้เลย เอ้าไอ้ห่าดิไม่มีที่จะนอนหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนข้างหลังซอมบี้มาแล้ว เออวิ่งเข้าบ้านไป เดี๋ยวทางนี้กูเคลียร์ให้ ดาบอยู่ไหนวะเอานี่ไงนี่ไง เอาดาบหิน โอ้ยอีนี่นี่แน่อีแน่อีแน่อี โอ้ยเหี้ยแม่งดุชิบหาย เออสุดท้ายก็ได้นอนสักทีเว้ย อืม แล้วมันก็จะมีคนถามมาว่าทำไมพี่ไม่ไปนอนในบ้านล่ะ เออเว้ยมันเป็นความคิดที่ดีว่ะ เออขอนอนที่นี่ด้วยคนนะ ถึงแม้จะไม่มีใครมานอนก็เถอะ เช้าวันใหม่ที่สดใสกับวันว่างๆในการลงเหมืองอีกตามเคย เอ้า กูไปอยู่ส่วนไหนของโลกแล้ววันเนี้ยเมื่อไหร่กูจะเจอเหล็กวันเนี้ย อุ้ย โอ้ยไอชิบหายกูจะตายแล้วอีเวสช่วยด้วย เดี๋ยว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 หาหาอะไรกันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเตียงกันไปก่อนแล้วกัน เอออุรอดแล้ว มันยังอยู่ไหมวะ โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายให้ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกันก่อนกันก่อน โอ้ยรอดแล้ว มันยังอยู่ข้างนอกไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูพูดก่อน เฮ้ยชิบหายเกือบโดนหัวเมื่อกี้ ชิดซ้ายอุ้ยเกือบโดนอีเวน เวนอุ้ยอุ้ยเชี่ยจะตายแล้วดูอีดูเลือดกู กูจะตายแล้วอีเลือดสองหลอดเอง ลุงพี่เจอเหล็กแล้วเย่ลุงพี่เจอเหล็กแล้วโย นี่ไงรังแมงมุมเจอสักที ใครแม่งมาเป่าปีกแล้ววะเนี่ย ไว้ชีวิตกูด้วยโอ้ย ชิบหายแล้วกูติดพิษแล้วอีเวน <laughs> มาเลยเหล่า monster ทั้งหลาย หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลอีเวนอยากเก็บน้ำที่มันอยู่ข้างบนน่ะจะเอาน้ำไปใช้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันน้ำมันอยู่สูงจังวะลงมาจากทิศไหนวะเนี่ย มันมีไม้กั้นอยู่ตรงนี้ด้วยเฮ้ยเสียงอะไรอะ ไม่นะ ไม่ กูยังไม่ทันได้เริ่ม อี พี สองเลยกูตายตั้งแต่ อี พี แรกแล้วโอ้ จบแล้วชีวิตกูแล้วกูจะเอายังไงต่อวันนี้กติกาก็คือเล่นโหมด hardcore แล้วห้ามตายแต่กูตายตั้งแต่ อี พี แรกเลยโอเวนี่โอ้ไม่ ไม่กูกลายเป็นวิญญาณไปแล้วเนี่ย พระเจ้าได้ลงโทษมึงแล้ว ใช่แล้วและนี่แหละคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่อันน่าสะพรึงกลัวกับการตัดต้นไม้ด้วยมือเปล่าของคุณคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดต้นไม้เองที่บ้านแต่อย่างใดเพราะแน่นอนอยู่แล้วว่าผู้สนับสนุนคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วผมก็มีคำตอบมาตอบอยู่แล้วว่าผู้สนับสนุนไม่ใช่ และ
พูดอะไรของกูเนี่ยอะไรวะกูอ่านไม่ออกผู้ลิขสิทธิ์ไปมากมากเวท
คลิปนี้มันจะโดนลิขสิทธิ์ไปมากตายยังจะดีกว่า
มึงระแวงกันเหลือเกินมึงไม่รู้ว่าจะโดนอะไรกันบ้างวะเนี่ยอยากจะรู้ว่า
ซื้อข้าวเหนียวหมูย่างไปแจกในถ้ำเหลือง
Minecraft เฉาก๊วยวันละเฉาก๊วยเฉาก๊วย
เขา
แบบ
จะติดคุกไม่มี
ว่านะมันจะดี
แล้ว
มันเป็นเฉาก๊วยกามันแต่
เเกมว่าการแก้ว
เกมที่ จันชา
จันโอชา มันเป็นเฉาก๊วย
เป็นเฉาก๊วยที่
ใช่แล้วการสารคดีสัตว์น้ำนะครับ
ก็รู้ว่าคือ มันคือสิ่ง
สามารถจากเกมมาและสามารถตีลังกาของเป็นประมาณนี้
สามารถจะมาได้ส เป็นประมาณนี้
สามารถเพาะพันธุ์
สามารถเพาะพันธุ์ชีวิตกู
ได้ได้ ใช่แล้วอะไรกันหาอะไรกลัวเนี่ย
ที่เขาพูดอะไรพิเศษแบบนั้นอยู่คุณที่จะทำยังไงเย็นดีเนี่ยเราจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรพวกเขาบ้างไหมเนี่ยอ้วนะ
ผมก็ไม่รู้ว่า หรือจะรู้ว่าอะไร แล้วก็จะทำไปทำไม